สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนเนาะจ้าพี่น้องจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆ หรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆก็พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใด หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่าง ยายไพศรีก็ขอให้ FC ยายไพศรีสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาฟังใหม่ หรือว่า FC ตลอดกาลก็ขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆร่ำๆรวยๆสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ บ่เว้าหลายยายห่างจ้ะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด็กตากชุดบน ชุดล่างท่านได้มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอาชุดบนไปก่อนเนาะจ้ะ 16 มิถุนายนเนาะจ้ะ ลงมือถืกอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชุดเต็มบนเนาะ สั้น 37 38 07 08 17 18 และ 06 เนาะจ้ะ แล้วก็ 36 16 มี 57 58 56 15 05 และ 35 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่ม หนุ่มสารคามเนาะค่ะเนาะ อาจารย์หนุ่มสารคามว่าซั่น เพิ่นบอกว่าข้างบนแล่น 5 กับ 8 เนาะจ้ะ 085 283 285 583 83 85 เนาะค่ะเนาะ ข้างล่างเพิ่นบอกว่าแล่น 5 กันเนาะจ้ะ 53 57 58 และ 59 เนาะจ้ะเนาะ จากแนวทางของอาจารย์หนุ่มสารคามเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าอาจารย์ภูมิสองชุดพารวยว่าซั่นจ้า อาจารย์ภูมิเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นบอกว่า 249 537 สองตัว 49 กับ 37 ว่าซั่น จากแนวทางของอาจารย์ภูมิเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า ผู้ใดยังบ่ทันได้ได้เลขแนวทางของคุณสมชาติเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าเน้นๆ 29 97 32 ชุดรองก็เป็น 36 กับ 07 เนาะจ้า อันนี้คือแนวทางของคุณสมชาติเนาะจ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดยังบ่ทันได้เด้อ อย่าว่ากันลืมเนาะจ้า ยายไพศรีจัดไปแล้ว แต่ว่า 29 เพิ่นอั้นเนาะค่ะพี่น้องจ้า เพิ่นบอกว่าอันนี้เป็นแนวทางของลินชังโอซาก้าเนาะจ้า สามตัวเพิ่นให้ 267 237 467 437 สองตัวเพิ่น 67 37 14 15 45 และ 46 อันนี้คือแนวทางลินชังโอซาก้าเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าแอดอาจารย์ธนิตว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเด่น3เนาะค่ะเนาะ3ตัว753 853เพิ่นว่าเนาะแล้วก็53 63 73 83เน้นๆคือ53ว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องจ้าจากแนวทางของอาจารย์ธนิตเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางอาจารย์คมเดชท่องมีว่าซั่น206กับ74ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทาง เลขดับตรงๆของแอดบอลเนาะจ้าผู้ใดรอแคปหน้าจอจวดจาดไปทะเบิงได้เนาะค่ะเนาะเลขดับลดต้นทุนเพิ่นเนาะค่ะเนาะแอดบอลเพิ่นบอกว่าดับบนมี 0 9 1 2 2 5 3 8 4 1 5 4 6 7 7 0 และ 83 ข้างล่าง 1 1 2 0 3 9 4 8 5 7 6 6 7 5 8 4 และ 93 เนาะค่ะ เหลือเลขเด่นอยู่ 4 8 6 9ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าค่ะพิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะเนาะจากแนวทางเลขดับตรงๆของแอสบอลเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอลเดนเนาะจ้าแอลเดนยายไพศรีจะอ่านตั้งแต่ตัวเน้นเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะบนเด่น9ก็0ว่าซั่นเนาะจ้าตัวเน้น3ตัวก็คือ307เนาะจ้า083 และ 097เนาะจ้ะ สองตัวเทิงกะ07 03 08ว่าซั่นเนาะค่ะเนาะข้างล่างเด่น8กับ9เนาะจ้ะตัวเน้นก็คือ28 29และ59อันนี้คือแนวทางชุด3ตัวและ2ตัวของแอลเดนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางหนุ่มโคราชว่าซั่นจ้า เพิ่นบอกว่า3ตัวของเทิงเนาะค่ะเนาะมี717 07กัน77ว่าซั่นเนาะจ้ะข้างล่าง58เม็ดเดียวแขนๆว่าซั่น58ก็คืออันตัวไทยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของพี่หมื่นบุพเพสันนิวาสว่าซั่นจ้าผู้ใดรอชุดเต็มว่าซั่นจ้าเพิ่นว่า58 15 14 42 38และ35จากแนวทางของพี่หมื่นเนาะค่ะเนาะ ไปบักอย่างเร็วพี่น้องจ้าพันคันบ่ทัน กด stop ไว้จังจดเอาเนาะค่ะพี่น้องจ้าไปบักอย่างเร็วเลขหลายพี่น้องจ้ายังรออีกชุดหนึ่งเนาะพยาบาลสีท่านลงให้อีกอยู่เนาะค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางสายทหารของแท้แน่นอนจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นหายไป 2-3 งวดกลับมาแล้วจ้าสายทหารของอาจารย์ท่านนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้ของแท้แน่นอน เลขวิ่งสายทหาร8มา3ล้าน ขอให้โชคดีจงเป็นของทุกท่านอันนี้สายทหารของแท้แน่นอนทุกงวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเลขศาลเจ้าผู้ใดถามหาเลขศาลเจ้าบ่มาบ่ย้ายมาละจ้า2เดียวตัวเดียว29ตัวเดียวแค่นๆเลยเต็มละจ้าพี่น้องจ้ายายใบสียังบ่ได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะยายใบสี เอาทางอื่นบ่เป็นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเลขหลวงพ่อก็มาแล้วเนาะค่ะ หลวงพ่อมาแล้วค่ะ เลขหลวงพ่อเนาะ 427 เนาะจ้ะ แนวทางเลขหลวงพ่อเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของคนเข้มจ้ะ โดนๆ มาเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ ข้อมูลล่างว่าซั่น แอดคนเข้มเพิ่นว่าเนาะ เด่น 2 กับ 3 52 53 92 และ 93 จ้ะ จากแนวทางของแอดคนเข้มเนาะจ้ะ 92 ออกมาในไปสีนางไห้เลยพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของยออินเตอร์เนาะค่ะเนาะ ยออินเตอร์เพิ่นบอกว่าเด่น 7 กับ 8 ฟัน 8 เนาะจ้ะ 873 874 682 684 สองตัว 74 84 87 ข้างล่าง 3 กับ 6 ฟัน 6 เนาะจ้ะ 46 56 และ 96 พี่น้องจ๋า พ่อใหญ่ผลไม้มาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เชื่อถือบ่ค่อยได้ปานใดเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นบ่เคยมาสองรอบเนาะจ้ะ เพิ่นให้มาสามตัว 876 สองตัว 04 กับ 03 เนาะจ้ะพี่น้อง มาอีกแล้วจ้ะ เพิ่นมาอีกแล้วเนาะ พ่อใหญ่ขายผลไม้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นยออินเตอร์เพิ่นเน้นๆ ก็คือฟัน 874 74 ข้างเทิงข้างล่าง 46 46 ก็บ่ได้คือกันจ้ะ จวดจาดฟาดบึ้มลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าสามตัวบนตรงๆ ของแอดแพนแพนพารวยลงมื้อเช้านี่เนาะค่ะเนาะ เด่น 5 ว่าซั่นเนาะจ้ะ 251 258 สองตัวกะ 51 กับ 58 เนาะจ้ะ จากแนวทางสามตัวตรงๆ ของแอดแพนแพนพารวยเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางกระดานดำ อันนี้ไออัศวินเนี่ย เลขอัศวินนี่คือเพิ่นแทนบนนอนมาเนาะจ้ะเนาะ จากแนวทางแล้วก็ไปเลขตารางของเพิ่นเนาะจ้ะ เด่นเนาะ เด่นของเพิ่นก็คือ 5 กับ 7 เนาะจ้ะ กระดานดำเพิ่นก็มี 37 38 39 30 31 47 48 49 40 41 57 58 59 50 และ 51 เลขตารางเพิ่นก็สิมี 907 52 68 เนาะจ้ะ อันนี้คือแนวทางตี๋น้อยเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขลับเลขประมูลว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าสามโตเพิ่นเนาะจ้ะ 642 ข้างล่าง 50 ว่าซั่น บนแล่น 4 ล่างแล่น 5 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเซียนพยัคฆ์โดนๆ มาเทื่อหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องจ้า 97 ว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ จากแนวทางของเซียนพยัคฆ์คนมหาเฮงเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้แอดสตางค์จ้าพี่น้องจ้า ผู้ใดรอแนวทางของแอดสตางค์ เพิ่นให้มาแบบนี้เนาะจ้า แอดสตางค์เพิ่นบอกว่าถ้าศูนย์อยู่ ถ้าศูนย์ยังอยู่ เลขที่น่าลงทุนก็คือ 50 กับ 80 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของแอดสตางค์เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลอตโต้แมทริกซ์ว่าซั่นพี่น้องจ้า 9 กับ 2 มาได้ทั้งหลัก 10 หลักร้อย และหลักหน่วยเนาะค่ะเนาะ ของแท้แน่นอนเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดนั่นเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าสเต็ปบนล่างว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วเข้าคู่โต๊ด 19 เนาะค่ะเนาะ งวดนี้เฮามาตามต่อจ้า 45 41 51 55 47 48 57 และ 58 อันนี้สเต็ปบนล่างของแอดนั่นเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสรุปสามตัวเทิงของแอดมรกตเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้มาแบบนี้จ้าพี่น้องจ้า 451 951 เม็ดเดียวเน้นๆ ก็คือ 51 ตัวกัน 50 81 และ 80 จากแนวทางสรุปบนของแอดมรกต บนคือบนเนาะจ้า บ่เกี่ยวกับล่างเนาะค่ะเนาะ จากแนวทางของแอดมรกตเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางพี่น้องจ้า มาเบิ่งเพิ่นมาแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง อันนี้คือของแท้แน่นอน เป็นของเพิ่นเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้ 02 เนาะพี่น้องเนาะ แอดนัดเนาะพี่น้องจ๋า เพิ่นให้มาครบล่าง งวดที่แล้วเพิ่นให้เข้ามาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ งวดนี้เพิ่นให้มาแบบนี้ เด่น 9 ล่างเนาะจ้ะ 69 และ 99 ว่าซั่น ยายไพศรีก็เด่น 9 ล่างคือกัน 9 ยายไพศรีอยู่หลัก 10 เนาะค่ะพี่น้อง ลองเบิ่งจ้ะพี่น้องจ๋า จวดจาดฟาดบึ้มเนาะจ้ะ อันนี้ของแอดนัดมาแบบมาเมื่อคืนนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางชนแล้วบ่หนีว่าซั่นเนาะค่ะ แนวทางชนแล้วไม่หนี งวดที่แล้วสามตัวเลยเนาะจ้ะ 196 ว่าซั่นเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นมาแบบนี้เนาะจ้ะ 29 294 ว่าซั่น 24 29 49 พี่น้องจ๋า จวดจาดฟาดบึ้มลองเบิ่งจากแนวทางชนแล้วบ่หนีเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดบอลเนาะค่ะเนาะ มิสเตอร์บอลว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า มิสเตอร์บอลเพิ่นบอกว่าแล่น 2 ข้างเทิงเนาะจ้ะ 962 682 692 ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็สองตัวเทิงก็ 62 82 92 ข้างล่างพี่น้อง 38 39 30 70 และ 71 จากแนวทางมิสเตอร์บอลเนาะค่ะเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้มาเบิ่งมาชม ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ วาจาใดที่ยายไพศรีเว้าบ่ม่วน หรือว่าอ่านตัวเลขผิดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะค่ะ ยายไพศรีก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะ ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า